นะครับส่วนประกอบของคลื่นเนี่ย ข้อสอบออกเหมือนกันนะครับข้อสอบออกเหมือนกันเราจำไว้นะครับคลื่นหนึ่งลูกคลื่นหนึ่งลูกแปลว่ามันเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ หนึ่งรอบก็คือวงกลมนะครับคุณครูจะทำเส้นให้ดู โอเคนะครับครูสมมุติให้เส้นนี้ คือเส้นเดียวกับเส้นนี้ เราจะเห็นได้ว่าคลื่นเนี่ยมันเคลื่อนที่ครึ่งบนก่อนเห็นไหมฮะครึ่งบนก่อน เห็นไหมฮะครึ่งบนก่อน จากนั้นก็จะมีอีกครึ่งหนึ่งของลูกคลื่น ซึ่งเป็นช่วงล่าง นั่นแปลว่าหนึ่งลูกคลื่นมีลักษณะ ครึ่งบน กับครึ่งล่างเรียกว่าหนึ่งลูกคลื่น หนึ่งลูกคลื่น คราวนี้ส่วนของคลื่นที่เราเห็นเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างอันดับแรกเลย เราจะเอาส่วนที่บริเวณที่คลื่นมันสูงสุดเนี่ย จุดนั้นเราเรียกว่าสันคลื่น สันคลื่นนะครับถ้าเรามองข้างบนเนี่ยเรามองจากข้างบนลงไปนะครับสมมติเราโยนหินลงไปปั๊บเนี่ยโยนหินลงไปในน้ำเราจะเห็นคลื่นเนี่ยเขาเคลื่อนที่ เหมือนเป็นวงกลมเลยถ้ามองจากข้างบนนะครับวงกลมอย่างนี้เลยแล้วก็แผ่ออกไปอย่างนี้แผ่ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละครับตรงที่นักเรียนเห็นมันเป็นเป็นรอยที่เรามองเห็นชัดเนี่ย บริเวณนี้แหละครับคือจุดเดียวกับจุดนี้ คือสันคลื่น นะครับอีกสันหนึ่งก็อยู่ติดกันก็จุดนี้ เห็นไหมครับจบนะ คราวนี้ท้องคลื่นกับบริเวณที่มันต่ำสุดอย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าเราเอาลูกปิงปองไปวางไว้สมมุติว่าตรงนี้เป็นลูกปิงปอง พอมีคลื่นผ่านมาปั๊บมันก็จะ เคลื่อนที่ขึ้น แล้วก็เคลื่อนที่ลง ซ้ำๆไปมาอยู่อย่างเงี้ยซ้ำๆไปมาอยู่อย่างเงี้ยจนกระทั่งพลังงานผ่านไปหมดมันก็จะกลับมาจนจุดสมดุลเหมือนเดิม นะครับโอเคนะครับ ลบตรงนี้ออกไปคราวนี้มาดูอีกครับว่ามันมีคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องอยู่บ้าง มีคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องอยู่บ้างเช่น อันดับแรกเรื่องสันคลื่นจบไปแล้วนะครับท้องคลื่นจบไปแล้วคราวนี้มันคำว่า amplitude เป็นคำทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษ amplitude อย่างเช่นตัว A อย่างเงี้ย A เนี่ยเรียกว่า amplitude ตัวนี้ก็ amplitude เหมือนกันนะครับ amplitude เหมือนกัน หมายถึงการกระจัดสูงสุด คำว่าการกระจัดคือระยะ ตั้งฉากจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายคือจุดสูงสุดเราเรียกว่าการกระจัด ตรงเนี้ย เรายังใช้อธิบายความดังของเสียงได้ด้วยถ้าเป็นเรื่องเสียงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้มันสูงมากๆแสดงว่ามันดังมากถ้ามันสูงน้อยๆแสดงว่าเป็นดังมันดังน้อย ดังนั้นเนี่ยไอ้ความสูงของคลื่นตรงนี้ครับ เราจะหมายถึงพลังงานของเสียงด้วย เห็นไหมฮะเหมือนเราตีเอาไม้ไปตีกล่องอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าตีค่อยๆก็แปลว่าคลื่นมันจะมีความสูงน้อยๆ ถ้าตีแรงๆมันก็จะสูงขึ้นไปเยอะๆเรียกว่ามันดังมาก ในทางวิทยาศาสตร์เราสามารถวัดความดังของมันได้ เราเรียกว่าเดซิเบลเห็นไหมฮะเราเริ่มคุ้นๆแล้วนะเดซิเบล เดซิเบลเนี่ยเป็นการวัดพลังงานเสียง วัดพลังงานเสียงว่ามากหรือน้อย เพราะฉะนั้นมันยิ่งโด่งมันยิ่งจะดัง เราเลยเรียกว่าคนที่มีชื่อเสียงว่าเป็นผู้มีชื่อเสียงเป็นไงครับโด่งดัง โด่งดังเพราะฉะนั้นเดซิเบลก็เราจะสามารถฟังเสียงที่ตั้งแต่ศูนย์เดซิเบลนี้ก็มีเสียงนะครับแต่เป็นเสียงที่ใกล้เงียบที่สุด เสียงที่มีความดังศูนย์เดซิเบลคือเสียงที่ใกล้เงียบที่สุดโอเคนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ แล้วก็เสียงที่เราฟังขึ้นไปเนี่ยบางทีมันดังมากไม่ดี นะครับอย่างแปดสิบห้าเดซิเบลอย่างเงี้ย หูเรายังได้ยินอยู่แต่ถ้าดังนานๆไม่ดี ถ้าดังอย่างเช่นสามชั่วโมงฟังต่อเนื่องกันสามชั่วโมงเลยเนี่ยเราถือว่ามันเป็นมลพิษทางเสียงแล้วคือเสียงดังเกินไปถือว่าเป็นมลพิษทางเสียงแล้วหรือ ถ้าเราฟังเจ็ดสิบห้าเดซิเบล แต่ฟังตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมลพิษทางเสียงเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราจะนับอะไรเป็นมลพิษทางเสียงนะนอกจากเรื่องของความดังแล้วก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราได้ได้รับฟังเสียงนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาเอามือทุบโต๊ะแรงๆอาจจะหนึ่งร้อยยี่สิบเดซิเบล แต่ว่ามันครั้งเดียวเอง มันก็ไม่ถือว่าเป็นมลพิษทางเสียงนะครับอันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแอมพลิจูดคือความดังของเสียงนั่นเองหรือความความสูงของของแอมพลิจูดนั่นเอง เราสามารถวัดความดังได้วัดเป็นเดซิเบลนะครับตัวต่อไปครับคือความยาวคลื่นหมายถึงการวัดจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งแต่เป็นจุดเดิม เป็นจุดเดิมณจุดที่ขยับถัดไปเช่นถ้าเราวัดจากสันคลื่นนะครับถ้าเราวัดจากสันคลื่น จากสันคลื่นก็วัดให้ไปถึงสันคลื่นเหมือนเดิมครับ เรียกว่าความหนึ่งความยาวคลื่น นะครับเช่นเราอาจจะวัดจากจุดตรงนี้ก็ได้ แล้วก็วัดไปจุดเดิมจะเห็นได้ว่าความยาวมันเท่ากันเห็นไหมฮะหรือจะวัดจากส่วนนี้ของคลื่น เราวัดไปส่วนเดิมเห็นไหมฮะไปชนจุดเดิมจะเห็นได้ว่าทั้งสามเส้นยาวเท่ากันเลย เราเรียกความยาวของของลูกศรทั้งสามลูกนี้ว่า ความหนึ่งความยาวคลื่น หนึ่งความยาวคลื่นนะครับแต่ส่วนประกอบของคลื่นที่ครบหนึ่งลูกนั้น เรานับอย่างนี้ครับลูก นับจากจุดเริ่ม เป็นครึ่งบนเหมือนวงกลมเมื่อกี้นะฮะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งครบเป็นหนึ่งรอบเป็นหนึ่งวงกลมพอดี เรียกว่าหนึ่งลูกคลื่น หนึ่งลูกคลื่น และความยาวคลื่นนี้เราเอาไปใช้ในการ หาความยาวคลื่นคูณกับความถี่จะได้ความเร็วของคลื่นออกมา อันต่อไปครับก็คือเรื่องของความถี่ครับ ความถี่เขาวัดในเวลาโดยมากเขาวัดเป็นหนึ่งหน่วยเวลาคือหนึ่งหน่วยเวลาเนี่ยเขาจะใช้เวลาหนึ่งวินาทีลูกหนึ่งวินาที ดูซิว่าหนึ่งวินาทีมันไปได้กี่ลูกอ่ะสมมุตินะครับครูลบตรงนี้ทั้งหมดเลยและครูก็ขีดเส้นขึ้นมาเส้นหนึ่งตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยเห็นไหมฮะ การวัดความถี่ของคลื่นจะนับเป็นรอบต่อวินาที ว่ามันไปได้กี่รอบอย่างนี้เขาเรียกว่าหนึ่งรอบใช่ไหมครับโอเคนะครับหนึ่งรอบนะคราวนี้เรามาดูซิว่า ในเวลาหนึ่งวินาทีซึ่งอาจารย์กำหนดให้จากจุดนี้นะครับ มาถึงตรงเนี้ยกำหนดว่ามันเป็นเวลาหนึ่งวินาทีเรามานับดูซิว่ามันได้กี่ลูกคลื่นลูก เริ่มนะครับ หนึ่ง นะครับหนึ่งแล้วอาจจะวาดไม่สวยหน่อยนะครับ สองครับ นะครับและอันที่สามเนี่ยไม่ครบครับมาได้แค่ครึ่งเดียวแสดงว่ามันได้กี่รอบครับนั่นเองลองตอบทีครับ ถูกต้องครับมันได้สองรอบ กับอีกครึ่งหนึ่งบวกอีกครึ่งรอบเศษหนึ่งส่วนสองของรอบ หรือเราเรียกอีกอย่างว่า สองจุดห้า รอบ ในเวลาเท่าไหร่ครับหนึ่งวินาที หนึ่งวินาทีก็คือ สองจุดห้า รอบต่อวินาที ซึ่งไอ้คำว่ารอบต่อวินาทีเนี่ยลูก เราเรียกว่า Hertz ภาษาอังกฤษเขียนอย่างนี้นะครับ H E R T Z และย่อว่า H Z นะครับ H Z เพราะฉะนั้นเราจะเคยได้ยินหน่วยที่มัน มันคุ้นๆหูหน่อยในทางวิทยุซึ่งคุณครูลองลองอย่างนี้นะครับ สมมุติก่อน ถ้านักเรียนเขียนคำว่าเมตร ถ้าเกิดว่าหน่วยมันใหญ่กว่าเมตรล่ะเป็นกิโลเมตร เห็นไหมฮะหน่วยใหญ่กว่าเมตรคือกิโลเมตร ถามว่าแล้วกิโลเมตรมากิโลมาจากไหน คำว่ากิโลแปลว่าพัน กิโลแปลว่า หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นหนึ่งกิโลเมตรก็คือ หนึ่งพัน เมตรนั่นเอง หนึ่งกิโลเมตรก็คือ หนึ่งพัน เมตรนั่นเองเมื่อกี้เขียนเป็นเลขยกกำลังจำได้ไหมครับ สิบยกกำลังสองเท่ากับอะไรลูกเท่ากับสิบคูณสิบใช่ไหมครับแปลว่ามีศูนย์สองตัว ดังนั้นถ้าอาจารย์จะบอกใหม่ว่า หนึ่งพัน มันมีศูนย์กี่ตัวศูนย์สามตัว แสดงว่าเป็นเขียนเป็นเลขสิบยกกำลังจะได้เท่ากับสิบยกกำลังสาม เพราะฉะนั้น จากเมตรเป็นกิโลเมตรแสดงว่ามันเป็นเท่ากับสิบยกกำลังสามเมตรนั่นเอง แล้วมีหน่วยสูงกว่านี้ไหมมีมีเยอะเลยแต่ครูจะยกตัวอย่างอีกตัวเดียวครับ สิบยกกำลังสามเมตรถ้ามันใหญ่ขึ้นไปอีกล่ะ เป็นสิบยกกำลังหกเมตรโอ้โหเยอะเลยนะครับเราเรียกว่าเมกะเมตร เมกะเมตรคำว่าเมกะเขียนอย่างนี้นะลูกเมกะ เมกะเมตรเห็นไหมฮะเมกะเมตรนะครับ คราวนี้ถามว่าเมกะเมตรคือเท่ากับเท่าไหร่คือสิบยกกำลังหกเมตรนั่นเองแล้วสิบยกกำลังหกเมตรนั้น มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ดูนะครับ จำได้ไหมครับสิบยกกำลังสองก็คือมีสิบคูณกันสองตัว หรือก็คือเท่ากับหนึ่งแล้วตามด้วยศูนย์สองตัวก็คือหนึ่งร้อยนั่นเอง แล้วถ้าสิบยกกำลังหกก็คือหนึ่งแล้วตามด้วยศูนย์หกตัว เท่าไหร่ลูก หนึ่งล้าน เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นหนึ่งกิหนึ่งเมกะเมตรหนึ่งเมกะเมตรก็คือหนึ่งล้านเมตรนั่นเอง หนึ่งล้านเมตรนั่นเองคราวนี้เปลี่ยนใหม่ คุณครูเปลี่ยนใหม่นะครับแต่คุณครูจะใช้อีกตัวหนึ่งครับ ฟืบ ครูจะใช้เป็นเฮิร์ตซ์บ้างแทนที่ครูจะเขียนเป็นเมตรครับ ครูจะเขียนเป็นเฮิร์ตซ์ครับคราวนี้ ครูจะเขียนเป็นเฮิร์ตซ์นะจากเมตรนะเป็นเฮิร์ตซ์ อ่ะครูเขียนจากเมตรเป็นเฮิร์ตซ์แล้วนะเพราะฉะนั้นสิบยกกำลังสามเฮิร์ตซ์ก็คืออะไรลูก ก็คือหนึ่งกิโลเฮิร์ตซ์นั่นเอง ใช่ไหมครับทำนองเดียวกันเลย แล้วถ้าสูงขึ้นไปอีกล่ะเป็นสิบยกกำลังหกเฮิร์ตซ์ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ใช่ครับ หนึ่งเมกะเฮิรตซ์คราวนี้นักเรียนคุ้นแล้วนะ อย่างเช่นอะไรครับเราได้ยินเสียงตอนเวลาเราฟังวิทยุใช่ไหมครับ รายการ คนดีสีสังคม คนดีอนุบาลขอนแก่นก็ได้ คนดีสีอนุบาล รายการ ทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์เราเคยได้ยินแล้วใช่ไหมครับโอเคนะครับ คุณครูบอกว่าเสียงนั้นเป็นอะไรลูก โอเคนะครับเสียงเป็นคลื่นกลเพราะเสียง เป็นคลื่นกลเพราะเสียงต้องอาศัยอะไรลูก ตัวกลางในการเคลื่อนที่เสียงเป็นคลื่นตามยาวเพราะเสียงนั้นมีการเคลื่อนที่ไปในแนวเดียวกันพลังงานเสียงถูกส่งออกไปในแนวเดียวกัน เอ๊ะช่วงที่เราเห็นเนี่ยลูก ช่วงที่เราเห็นเนี่ยมันทีๆเนี่ยนี่คือโมเลกุลของอากาศนะอากาศถ้าเรานึกว่ามันเป็นเหมือนเม็ดโฟมลูกเหมือนเม็ดโฟม มันก็จะมีลักษณะเป็นอากาศเนี่ยมันก็ลอยอยู่กระจายอยู่เท่าๆกันเนาะกระจายแผ่อยู่เท่าๆกันนะครับแต่พอเราพูดออกไปปั๊บมันจะทำให้โมเลกุลของอากาศ วิ่งไปอัดกัน วิ่งไปอัดกันอย่างนี้เห็นไหมฮะลูกวิ่งไปอัดกันไอ้ส่วนที่อัดกันก็คือมันมีพลังงานสูงสุดเห็นไหมนี่เป็นรูปคลื่น แต่ส่วนที่อัดเสร็จแล้วมันก็จะคลายตัวออก เขาเรียกว่ามันเกิดการขยายตัวกลับไปเหมือนเดิมนะฮะเราก็เรียกว่าเป็นจุดต่ำสุดของคลื่นเห็นไหมครับเป็นจุดต่ำสุดของคลื่นเห็นไหมครับเราอาจจะขีดเส้นแบบนี้ก็ได้เพื่อให้เข้าใจง่ายๆอย่างที่เราเรียนมาเมื่อกี้เห็นไหมฮะ โอเคนะครับคราวนี้เสียงเนี่ยมีคุณสมบัติที่ออกข้อสอบอยู่อันเดียว ในระดับประถมนะครับเขาจะสนใจให้เราศึกษาเรื่องการสะท้อนของเสียง คำถามว่าการสะท้อนของเสียงเนี่ยให้นึกถึงเรื่องอะไรที่มันง่ายที่สุด จะบอกเลยว่าเราสามารถที่จะนึกถึงเรื่องการสะท้อนของเสียงเหมือนอะไรลูก เหมือนกับเราปาลูกบอลลงพื้น เราจะเห็นได้ว่าพอปาลูกบอลลงพื้นปั๊บมันกระทบ แล้วมันก็สะท้อนในมุมเท่ากัน เห็นไหมฮะ ในมุมเท่ากัน นี่เรียกว่ามุมตกกระทบนี่เรียกว่ามุมสะท้อน เห็นไหมฮะ ถ้าเราลากเส้นตัวเนี้ยเส้นตัวนี้นะครับเราลากตั้งฉากไว้เราจะเห็นเป็นอย่างนี้เลย